สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสูตรเก่าเช่นกันนะคะ FC สูตรนี้ก็จะเป็นตรงโต๊ดนะ แต่ว่าเขาจะเข้าโต๊ดโต๊ดนั่นเองนะคะยังเป็นสูตรเก่านะคะ FC ขอมานะคะมารับชมเลยนะคะ ทีนี้สูตรนี้เป็นสูตรไหนบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ นี่มาอ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม คำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ทีนี้วิธีการคำนวณนะ อันนี้จะเป็นหลักแสนค่ะ หน้าคอ 1ค่ะ อันนี้ก็หลักแสนหน้าคอ 1นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคอ 2นะคะ ที่เอามาบวกกันนะคะ มาแบบนี้ค่ะ หลักแสนหน้าคอ 1 คอ 2ค่ะ ดูวิธีการบวกกันนะคะ 7บวก3เป็น10ค่ะ บวก1อีกทีนะคะ ก็เป็น1ค่ะ 1 2 6ค่ะ 7บวก1เป็น8ค่ะ บวก1อีกทีนะคะ ก็เป็น9ค่ะ 9 4ค่ะ 2 4ค่ะ 6 9 6 4ค่ะ ก็มาที่คู่โต๊ดนี้เลยนะ 7บวก7บวก4เป็น11นะคะ เป็น11ค่ะ บวก1อีกทีนะคะ ก็เป็น12ค่ะ แบบนี้นะ 7 7บวก8ค่ะ เป็น15ค่ะ เอา5มาบวก2เป็น7ค่ะ 7 2ค่ะ เว้ย ใช่หรือเปล่าเนี่ย เออ ใช่ใช่ใช่งวดนี้ เดี๋ยวเอาให้ดูค่ะ 2 7ค่ะ 2 2นะคะ แล้วก็ 3 7ค่ะ 3 3 2นะคะ 7 7ค่ะ 7 2งวดนี้นะคะ เขามาแค่ตัวชนกันนะคะ งวดนี้ถือว่าอันนี้เป็นสูตรเก่านะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ คำนวณเสร็จแล้ว เดี๋ยวท้ายคลิป เดี๋ยวเอาให้ FC ดูนะคะ ว่าสูตรเก่านั้นเป็นสูตรไหนบ้างนะคะ FC งวดนี้ไม่เข้านะคะ ทีนี้เรามาดูงวดที่ 3กัน แต่ความจริงเขาเดินยาวกว่านี้อยู่นะ ช้างก็เอามาให้ดูประมาณนี้ก็พอนะ 5บวก3เป็น8บวก1เป็น9ค่ะ904ค่ะ แล้ว5บวก5บวก4เป็น9ค่ะเอา9บวก7ค่ะก็เป็น16ค่ะ61ค่ะ ทีนี้เรามาจับคู่กัน96 91 06 01 46 41ค่ะ ชุดที่เข้านะคะคู่นี้เลยนะ ดูงวดที่3กันค่ะ9บวก1เป็น0ค่ะบวก1อีกทีนะคะก็เป็น1ค่ะ1 2 6ค่ะ แล้วก็9 9บวก3เป็น12ค่ะ2บวก4เป็น6ค่ะ6 1ค่ะ1 6นะคะ1 1ค่ะ2 6ค่ะ2 1ค่ะ6 6ค่ะ แล้วก็6 1ค่ะ ทีนี้ตัวนี้สูตรนี้นะเขามาตรงกลับนะคะ ที่จะมีสูตรที่เข้าตรงๆก็มีนะคะแต่ว่างวดที่ผ่านมานี้รู้สึกว่า สูตรที่เข้าตรงๆนั้นหลุดไปแล้วนะคะ FC หลุดไปแล้วนะคะ ที่นี่มาดูกันต่องวดสูตรนี้ยังเข้าแต่ว่าเขาจะเข้าที่ตัวโต๊ดนะ8บวก2บวก1ค่ะก็เป็น1นะคะ2 6ค่ะ8 8บวก0ค่ะ8บวก0บวก8ค่ะก็เป็น16ค่ะ6 1นะคะ1 6ค่ะ แล้วก็จะเป็น1 1นะคะ2 6 2 1 6 6 6 1ค่ะเหมือนกัน เหมือนกับตัวนี้เนาะ เหมือนกันได้เลยนะ เพราะฉะนั้นที่งวดนั้นวิช้างเคยพูดไปว่างวดที่ผ่านมาเขาคล้ายกันหมดเลยไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือเปล่านะแต่เขามานะคะเขาก็มาที่ตัวนี้นะคะแต่ก็ FC ขอมาพี่ช้างก็เลยเอามาลงให้เลยนะ เข้าที่ตัวนี้เลยนะ เข้าตัวโต๊ดนะ เราก็ต้องมาดูว่าไอ้ที่เราลงไปสูตร2ตัวบนเมื่อกี้นะคะแล้วก็จะมาคำนวณสูตรนี้ว่าจะมาตรงกันหรือคล้ายกันหรือเปล่านะคะ ทีนี้สูตรเก่านี้นะมาคำนวณกันต่อ หลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะคะนี่ก็น่าจะเป็น หน้าข้อหนึ่งค่ะ FC นี่หน้าข้อหนึ่งค่ะนี่ก็หน้าข้อหนึ่งนะคะนี่หน้าข้อสองค่ะ8บวก0บวก1ค่ะก็เป็น9ค่ะ904ค่ะ8บวก3นะคะ ก็เป็น11ค่ะบวก9นะคะก็เป็น0ค่ะ05ค่ะ FC ไอตัว เลขหน้าคอหนึ่งเนี้ยท่านผู้ชม มีอยู่สูตรนะคะที่3ตัวบนตรงโต๊ะของเรานะคะเขาไปเข้าที่เลขหน้าคอหนึ่งเนาะเข้าตรงๆเลยนะคะที่พี่ช้างไปติ๊กไว้นะคะสูตรนั้นก็นึกว่าเขาจะมา3ตัวบนเขาไปล่างเฉยเลยนะคะ เข้าตรงๆเลยนะ3ตัวนี้นะ เรามาลองจับคู่กันดูก่อนนะ90 95 00 05แล้วก็4 0 4 5เดี๋ยวเราเอามาเทียบกันดูก่อนนะ มาเทียบกันดู รอแป๊บๆนะ FC สูตรใหม่ของเรานะคะ เราลองมาเทียบกันดูอันนี้จะเป็นสูตรใหม่ค่ะ สูตรใหม่กับสูตรเก่าเนาะแต่เขาใกล้เคียงกันนะคะ FC ใกล้เคียงกันตรงนี้นะทำไมถึงใกล้เคียงกันเพราะว่าตัวนี้เขาจะชอบมาโต๊ดใช่ไหมคะหลักร้อยหลักสิบนะ เพราะฉะนั้นตัวที่ชนกันเนี่ย นี้ใกล้เคียงนะ0กับ9นี้เอาง่ายๆก็คือ0กับ9เราต้องเอาเป็นตัวเด่นไว้ก่อนนะคะ เป็นตัวเด่นไว้ก่อนเนาะ ทีนี้แต่นี้ไม่ชนกันนะคะถ้าไม่ชนกันแบบนี้ก็ยังมีสิทธิ์อยู่น้อยๆนะคะสมมติว่าอย่างเช่นสมมติว่านะที่พี่ช้างพูดว่าเขามาแนวนี้ใช่ไหมคะที่รางวัลที่1นี้นะเขาชอบออกแนวนี้นะชอบออกแนวนี้ถ้าเขาลงมาแนวนี้เนาะ เขาก็ใกล้เคียงนะถ้าสมมติเป็น0 0 6 9อย่างเงี้ยท่านผู้ชมคิดว่าใกล้เคียงไหมคะ เนาะ หรืออาจจะเป็น950เนาะ อย่างนี้ก็ใกล้เคียงนะคะ นะใกล้เคียงนะคะทีนี้เรามาดูอีกสูตรนึงค่ะ สูตรนี้ไม่คล้ายกันอีกละ ไม่เหมือนกันเลยนะ แต่อาจจะคล้ายกันที่ตัวเลข0ค่ะ FC มันยังไงเนี่ยมองไม่เห็นแล้วเนาะ คลิป มองเห็นไหม เดี๋ยวนะ เห็นเนาะ เห็น ทีนี้สองสูตรนี้กับสูตรนี้นะคะเขาก็ไม่ชนกันนะคะถ้าดูตามแบบนี้เขาก็ชนกันที่ตัวเลข0ตัวเลข0ตัวเลข0นะคะแล้วก็5กับ0นะเอาง่ายๆก็คือ9 9กับ5นี้เป็นตัวรองนะคะแล้วก็0นี้เป็นตัวเด่นนะคะ เอาเป็นตัวเด่นก็แล้วกันนะคะ FC แล้วแต่นะชอบค่อยเอานะคะ โซนที่ตัวที่ใกล้เคียงกันนะคะอันนี้ใกล้เคียงกันนะคะเพราะว่าตัวสูตรนี้เขาจะมาโต๊ดเนาะ อันนี้ใกล้เคียงกันนะ แต่ในเนี้ย ไม่คล้ายเท่าไหร่นะแต่ถ้าเราจะเอานะคะ ก็ลองดูสองสูตรนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเราจะเอาตัวที่ชนกันเราก็เอาตัวที่มีตัวเลข5ตัวเลข5ตัวเลข0เลข9เลข0 9 9กับ0กับ6แบบนี้จะดีกว่านะคะส่วนเฉพาะ2สูตรนี้เราก็เอา2ตัวนี้สูตรนี้นะคะเราก็เอาตัวนี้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 หรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นสูตรนี้เนาะก็พี่ช้างก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก็มีกี่ตัวแล้วน่าจะเป็น 5-6 ตัวแล้วเดี๋ยวเราก็มาขัดออกมามาตัดออกมาอีกทีนะคะ FC นะคะก็ยังมีเยอะอยู่เราก็ต้องค่อยๆดูไปนะคะ ตัวไหนที่ไม่ใช่เราค่อยเอาทิ้งไปแต่ว่าตอนนี้เราก็เก็บเป็นสถิติไว้ก่อนนะคะ FC สูตรเก่านี้นะคะสูตรเก่านี้ก็ยังน่าสนใจนะคะสูตรเก่านี้แต่ก็เขาก็เดินมาประมาณ 4-5 งวดแล้วนะคะ FC ประมาณ 4-5 งวดแล้วนะเขาจะเป็นสูตรนี้เดี๋ยวพี่ช้างเอาให้ดูแป๊บนะคะ เขาเป็นสูตรนี้ค่ะ สูตรนี้ค่ะ FC สูตรนี้นะคะ นี่สูตรนี้นะยังเป็นสูตรเก่านะคะ เขาเคยหลุดไปแบบนี้1งวดนะคะสูตรนี้นะ แล้วก็กลับมาเข้าตรงๆนะคะ แล้วก็งวดที่แล้วไปตกกลับนะงวดนี้มาตัวโต๊ดนะคะ งวดนี้มาที่ตัวโต๊ดนี้นะ พี่ช้างคิดว่า ตัวเลข6นี่เขามาแล้ว4งวดแล้วนะหรือเขาอาจจะมาถึง6งวดหรือเปล่า FC ลองวิเคราะห์ดูนะคะรู้สึกว่ามีตัวเลข6มา4งวดแล้วเนี่ย เขายังจะมาอีกไหมเนี่ย คิดว่าจะมาไหมคะ FC ช่วยกันวิเคราะห์หน่อยนะคะ ลองคอมเมนต์มา มาดูนะคะพี่ช้างคิดว่า ถ้าเขามาแบบนี้นะเห็นไหมคะอย่างเช่น อันนี้6นะ6 6 6เห็นไหมคะมี4งวดแล้วเขาจะมาถึง6งวดหรือเปล่านะเราลองดูนะคะถ้าสมมติว่าเขาไม่มาบนก็น่าจะมาล่างนะคิดว่านะคะ คิดว่านะคะแค่คิดเฉยๆนะคะ FC โอเคนะคะโซนสูตรใหม่ก็ยังน่าสนใจเขาก็เพิ่งเข้ามาแค่ 3-4 งวดเองนะคะ FC นะเพิ่งเข้ามาแค่ 3-4 งวดนะสูตรใหม่นี้นะคะ สูตรใหม่เฉพาะสีนี้นะน่าสนใจนะสีเขียวนี้นะคะเขาคล้ายกันนะสีคล้ายกันนะ FC ลองดูนะคะ เฉพาะสูตรนี้น่าสนใจมากเลยนะ คิดว่าสูตรนี้น่าจะทำเงินได้นะ FC คิดว่านะ ชอบสูตรไหนก็เอาแค่สูตรนั้นก็แล้วกันนะคะ เมื่อกี้พี่ช้างก็ลงไปแล้วเนาะท่านผู้ชมก็น่าจะได้เห็นกันบ้างแล้วนะคะ โอเคนะคะ ท่านใดที่ยังไม่ได้เห็นเดี๋ยวให้ดูอีกนิดนึงให้ดูอีกนิดนะ ประมาณนี้นะคะ FC แคปเจอเลยนะคะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรอะไรเอ่ยสูตร มองเห็นไหมคะ สูตร923ค่ะสูตรไอสีเขียวนี้นะคะ ส่วนสูตรเมื่อกี้จะเป็น332นะคะส่วนอันนี้จะเป็น3322นะคะ ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาพบกันที่จะเป็นสูตร หลักหน่วยบนหรือหลักสิบบนนะคะมีค่ะสูตรเก่าที่ยังเข้านะคะเดี๋ยวค่อยมาตามกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ